สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อว่าดอกบัวหฤหงส์ค่ะ ขอบคุณแบบสวยๆจากน้องกิตนะคะ ที่ส่งแบบเข้ามา หลายคนทำเป็นแล้ว แต่ดอกนี้แม่นิดเพิ่งหัดนะคะ อาจจะยังไม่สวย เรามาค่อยปรับไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เตรียมริบบิ้นนะคะ เป็นเบอร์สอง ขนาดความยาวอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะแม่นิดใช้ริบบิ้นตาระฆังสีขาวนมนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมไว้อีกทีนึงก็จะเป็นกากเพชรค่ะ ใช้ได้ทั้งกากเพชรใสแล้วก็กากเพชรละเอียดนะคะ นี่ค่ะ ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้นค่ะ ตัดไปให้แหลมเพื่อให้ง่ายต่อการสอดริบบิ้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาพับริบบิ้นเช่นเคยนะคะ แม่นิดพับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ สาม เซนติเมตรนะคะ เห็นนะ แบบนี้นะ พับเข้ามาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ สาม เซนนะคะ แบบนี้ และหลังจากนั้นเรามากดด้านนี้ให้เป็นรอยพับไว้เลยค่ะ แบบนี้นะ และหลังจากนั้นค่ะ ได้แบบนี้เนาะ พลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบน และเราก็จะมาทำฐานสีกันเลยนะคะ เตรียมริบบิ้นก่อน สอง เส้นค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับเลยนะคะ ห่วงที่หนึ่งทางซ้ายมือ ห่วงที่สองทางขวามือนะคะ เอาห่วงที่สองค่ะ คล้องห่วงที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนแบบนี้ทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นที่สามค่ะ ตรงรอยพับนะคะ นำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่สองไว้แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับนะคะ หลังจากนั้นค่ะ จับแบบนี้แล้วสอดเข้าเส้นทางซ้ายค่ะ แบบนี้นะ ดึงมาให้ได้ประมาณนี้ แล้วล้วงเข้าตรงกลาง เพื่อควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาไว้ตรงกลาง แบบนี้นะคะ ตัวนี้เราทำฐานสีเรียบร้อยดึงให้กระชับ ในขั้นตอนถัดไปเราจะแยกริบบิ้นให้เป็นแปดเส้นนะคะ เพื่อที่จะทำฐานส้มค่ะ จับริบบิ้นเส้นฝั่งขวามือเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกนะคะ พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้ เส้นถัดไปเป็นเส้นด้านบนค่ะ พับทับลงมา เส้นถัดมาเป็นด้านซ้ายมือนะคะ พับทับมาค่ะ สุดท้ายจากทางด้านล่างค่ะ พับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ แล้วปลายริบบิ้นนะคะ สอดลอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ กดให้เป็นรอยพับไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วางลงเพื่อให้ง่ายต่อการหยิบริบบิ้นนะคะ จับขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้น เราขึ้นฐานส้มแล้วนะคะ จับขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้น เส้นถัดไปหยิบวนมาทางขวานะคะ เส้นที่สองค่ะ ค่อยทับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ ค่อยทับขึ้นมา และเส้นที่สี่ค่อยทับขึ้นมา พอด้านบนจับขึ้นมาค่อยทับกันไว้สี่เส้นแบบนี้นะคะ ให้จับเส้นด้านในสุดวางลง วางลงตรงนี้นะคะ ระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างนี้นะ แล้วหยิบเส้นด้านล่างเส้นถัดไปค่ะ โค้งค่อยทับขึ้นมา แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอด้านบนมีสี่วางลงค่ะ ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมีสี่วางลงนะคะ แล้วล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมีสี่วางลงนะคะ ล่างขึ้นค่ะ แบบนี้นะ พอด้านบนมีสี่วางลงค่ะ ล่างหมดนะคะ เหลือห่วงจับยกขึ้นมาใช้มือด้านล่างหนีบไว้เพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้นนะคะ จับเส้นด้านในนี้นะคะ ถัดมานะคะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวค่ะ แบบนี้ เส้นด้านในถัดมาค่ะ ห่วงแรกแล้วก็ห่วงที่สองค่ะ สอดลอดสองห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นนี้ลอดให้ได้สามห่วงค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ห่วงหนึ่ง ห่วงสอง ห่วงสาม นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว เอาใหม่นะคะ จับแน่นๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนีบไว้ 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 โอเค ลอดหนึ่ง ลอดสอง ลอดสาม เห็นไหมคะ หลังจากนั้นค่อยๆดึงให้กระชับเข้ามา ก็จะได้เป็นผลส้มกลมๆนะคะ ผลส้มกลมๆแบบนี้ ใครสา-ใครจะใส่เหรียญสามารถใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ และก็ดอกนี้สามารถใส่เหรียญทีหลังได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ ดึงไว้ประมาณนี้ก่อน พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ แล้วดึงให้กระชับอีกทีนึงนะคะ ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะ พอได้แบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เราจะทำส้มอีกด้านหนึ่ง เริ่มเส้นนี้ ใช้มือด้านซ้ายหนีบไว้นะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม จับเส้นนี้ค่ะ โค้งมาลงช่องนี้ โดยข้ามริบบิ้นสามเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวา ใช้มือด้านล่างหนีบไว้ โดยข้ามริบบิ้นสามเส้น เส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ค่ะ โค้งข้ามสามมาเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ โค้งข้ามสามมาเหมือนกันแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ เป็นเส้นนี้นะคะ โค้งข้ามสามมาค่ะ แบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะ เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ โค้งข้ามสามมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ โค้งข้ามสามมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เหลือสามเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ จับเส้นนี้ถัดมาเลยค่ะ โค้งมา ปลายริบบิ้นนะคะ สอดลอดไปใต้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านในสุดก็คือเส้นแรกที่เราโค้งข้ามสามนั่นเองนะคะ แบบนี้นะ เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ โค้งมา โค้งมาเหมือนกันนะคะ แล้วสอดไปที่เดียวกันค่ะ แล้วเบี่ยงลอดริบบิ้นสองเส้นนะคะ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ โค้งมาสอดไปที่เดียวกัน เบี่ยงลอดริบบิ้นสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ เรียบร้อย ได้หน้าตาแบบนี้เป็นผลส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่กระชับ เราพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เพื่อมาดึงให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ พลิกมาด้านนี้ดึงให้กระชับเบาๆค่ะ ไม่ดึงแน่นนะคะ ดึงแน่นริบบิ้นก็จะเจอปัญหาฉีกแตกหักนะคะทุกคนนะคะ เราดึงให้กระชับพอดี และหลังจากนั้นสอดเก็บริบบิ้นค่ะทุกคน สอดเก็บริบบิ้นนะคะ โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้นี่ เหมือนสอดลอดไปอย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้ แต่ลอดนะคะ โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาสอดลอดไปเลยค่ะ ลอดสามเส้นไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ แบบนี้ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ดึงให้กระชับเบาๆไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะ ค่อยๆสอดไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ สอดครบทั้งแปดเส้นดึงให้กระชับเบาๆ และในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาเพิ่มกากเพชรค่ะทุกคนค่ะ กากเพชรใสหรือว่ากากเพชรละเอียดก็ได้นะคะ อันนี้แม่นิดจะเพิ่มกากเพชรละเอียดนะคะ ตัวนี้แม่นิดอ่ะแม่นิดจะเพิ่มกากเพชรใส แต่ตัวนี้ตามดอกนะคะแม่นิดเพิ่มกากเพชรละเอียดนะคะทำได้เช่นกันค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แม่นิดกากเพชรใสเนาะทุกคนค่ะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็สอดอย่างนี้เลยค่ะ สอดอย่างนี้นะคะ สอดลอดไปแล้ววัดความยาวตามริบบิ้นเส้นสีขาวที่เหลือนะคะ นี่นะ ดึงไปวัดความยาวไปค่ะ แล้วเราค่อยตัดนะ นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ วัดความยาวให้เท่ากันกับปลายริบบิ้นเส้นสีขาวแบบนี้ เท่ากันเลยนะคะ เท่ากันแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งให้สามารถสอดได้ง่ายๆพร้อมกันอีกทีนึง นี่ค่ะ เราก็จะมาตัดด้านนี้ ให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ให้อยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ใช้เทปกาวแปะด้านในได้เลย เทปกาวสายแปะด้านในได้เลยนะคะ ถ้ากลัวหลุดนะคะ แต่ว่าในรอบนี้ไม่ได้จะไม่ได้พาทำเนาะ จะพาสอดไปเลย สอดให้ครบแบบนี้ทั้งแปดเส้นนะคะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวเราจะกด stop คลิปไว้ สอดให้ครบทั้งแปดเส้น แล้วเราค่อยมาเจอกันนะคะทุกคน สอดให้ครบทั้งแปดเส้น เราค่อยมาเจอกันนะ แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อย ตัดตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดด้านตรงปลายตรงนี้นะคะ ให้สามารถที่จะสอดไปพร้อมๆกัน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาตัดอย่างนี้นะคะทุกคน ให้ได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ทำให้สอดง่ายทั้งแปดเส้นนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเนาะ เราพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เพื่อมาทำดอกบัวกันนะคะ เราจะทำดอกบัวตรงกลางกันก่อนนะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ วิธีทำดอกบัวนะคะ จับมาเป็นคู่แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็โค้งอย่างนี้ค่ะทุกคน โค้งมาแบบนี้ แล้วสอดเส้นด้านข้าง ด้านข้างทางขวาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ลอดหนึ่งเส้นแค่นั้นเองนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ดึงไว้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ให้อยู่ในระดับนี้ เพราะว่าเส้นถัดไปเราจะโค้งตามเข้ามาเลยนะคะ โค้งตามมาใช้มือกดประคองด้านนี้ไว้เลยก็ได้ จะได้สอดง่ายๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ โค้งแบบนี้กดไว้แล้วสอดค่ะ สอดถัดจากเส้นที่เราสอดเมื่อกี้มาทางซ้ายหนึ่งเส้นค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้เรียงไปทางซ้ายนะคะ เห็นนะ สอดลงไปพร้อมๆกันแบบนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ ทุกคนได้แบบนี้แล้ว เส้นถัดไปจะเป็นเส้นนี้ หยิบวนมาทางซ้ายค่ะ ทุกคนวนกันมาแบบนี้นะคะ มือกดประคองไว้เลยค่ะ แบบนี้ อย่างนี้นะคะ บิดให้ได้เป็นกรวยแบบนี้แล้วสอดวนมาทางซ้ายเลยค่ะ ถัดจากเส้นที่เราสอดเมื่อกี้วนมาเห็นไหมคะ ปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้ถูกต้องนะ เส้นถัดไปค่ะ เส้นนี้นะ จับโค้งอ้อมมาเลยค่ะ แบบนี้ ก็สอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปลายริบบิ้นเรียงกันออกมานะ เส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ค่ะ โค้งอ้อมมาเห็นไหมคะ อ้อมมา สอดเข้าไปด้านนี้ แบบนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ โค้งอ้อมมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ อ้อมมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้าย จับโค้งอ้อมแล้วก็ลงล็อกของเขาให้ลงล็อกของเขาแบบนี้เห็นไหมคะ อย่างนี้กดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็บิดมาหาที่สอดค่ะ เห็นชัดเจนนะคะ ออกถูกต้องนะคะ เรียบร้อยแบบนี้เห็นไหมคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้เราจับตะแคงนิดนึง จับเส้นนี้ค่ะ ค่อยๆดึงเห็นไหมคะ เส้นนี้จะกดตรงนี้ ค่อยๆดึงมาอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ อย่าเพิ่งดึงทีเดียวแน่นเลยนะคะ ค่อยๆดึงลงมาแบบนี้ เรียงมาทีละเส้นนะคะ เรียงมาทีละเส้นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงให้กระชับเข้ามาทีละเส้น ถ้าเป็นกากเพชรสาย ริบบิ้นเราจะดูจะเหลือเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นกากเพชรละเอียดนะคะ เขาจะมีความหนา ความบางต่างกันเนาะ กากเพชรละเอียดจะเหลือริบบิ้นน้อยกว่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครใช้ริบบิ้นแบบไหนแล้วมันเหลือเยอะเราค่อยลดลงนะคะ ริบบิ้นต่างกัน ความยาวก็จะใช้ต่างกันค่ะ นี่ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนได้ประมาณนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ สอดเก็บริบบิ้นค่ะ สอดเก็บริบบิ้นง่ายๆเลยค่ะ สอดลอดสามแบบนี้นะคะ ลอดสามไปเลย แบบเราสอดเก็บนะคะ แบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าเรากลัวตรงนี้ถอยกลับแล้วก็กดไว้ด้วยอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ติดกาวสองหน้าแบบบางเนาะ เราใช้นิ้วโป้งเรากดไว้ก่อนแล้วค่อยสอดแล้วค่อยดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นนะ จับตะแคงนิดนึงค่ะ จับตะแคงนิดนึงนะคะ บิดริบบิ้นลงแบบนี้ กดไว้ กดไว้นะคะ กดไว้แล้วก็หมุน หมุนมาแบบนี้ค่ะ หมุนมาแบบนี้ให้ได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็สอดเลยนะคะ สอดข้างๆเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สอดข้างๆเลยนะ แบบนี้ค่ะ นะ อย่างนี้ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้ แบบนี้ อย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะทุกคน อย่าเพิ่งดึงแน่นนะ บิดค่ะ บิดลงแบบนี้ กดไว้ค่ะ แล้วก็หมุนไป หมุนไปนะคะ สองเส้นเลยค่ะ แบบนี้ แล้วสอดค่ะ สอดข้างๆนี้เลยค่ะ นี่เลยนะ แบบเดียวกันค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เนี่ย พอสอดครบแล้วเราค่อยมาดึงจัดตรงนี้นะคะ ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะมาดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะ กดตรงนี้ค่ะ แล้วดึง ให้ชิดกันแบบนี้นะคะ กดตรงนี้ค่ะ แล้วดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบไปเรื่อยๆค่ะ เอาที่ความสวยที่เราเห็นว่าสวยแล้วเราก็พอนะคะทุกคน เนี่ยจะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ชิดกัน อันนี้ชิดกันเรียบร้อยนะคะ จับตะแคงนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ ยกเส้นสีขาว เฉพาะเส้นสีขาวค่ะ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็บิด แล้วก็สอดเลยนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ใต้นี้ค่ะ สอดเข้าไปข้างในสุดเลยนะคะ แล้วก็กดปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้ นี่ค่ะ ดึงค่ะ เราดึงตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ให้ชิดลงไปเลยค่ะ ให้ชิดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะ มาเส้นนี้ค่ะ ดูอีกทีนะคะ กดตรงนี้อีกทีนึง แล้วก็ยกเส้นสีขาวขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ม้วนสอดเลยค่ะ โค้งสอดเลยนะคะ ไม่ได้ม้วน โอเค แบบนี้ค่ะ นี่นะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวครบแปดเส้นเรามาเจอกัน นี่นะคะ หลังจากที่เรากด stop คลิปแล้วเราก็ไปทำตรงสีขาวนี้ให้ครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ อย่างนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นขั้นตอนถัดมาเราก็จับเส้นนี้ค่ะ ที่เป็นกากเพชรนะคะ ทำเป็นกลีบบัวปทุมมาง่ายๆเลยค่ะ ยกขึ้นมาแบบนี้ ยกขึ้นแล้วก็บิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงตรงนี้เลยนะคะ สอดตามเส้นสีขาวไปเลย ปลายริบบิ้นทะลุออกมาเห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึง แบบนี้ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ แบบนี้นะ ยกขึ้นมา บิดแล้วก็สอดค่ะ ทำให้กลีบตั้งๆเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เรียบร้อย สอดครบแล้วทั้งแปดเส้น ขั้นตอนถัดไปค่ะ ถ้าใครไม่ใส่กลีบสีเขียวก็ตัดให้เหลือสามเส้นแล้วสอดเก็บได้เลยนะคะ แต่ขั้นตอนนี้ไม่ได้จะพาทำกลีบสีเขียวนะคะ ฉะนั้นเราจะสอดริบบิ้นเก็บขึ้นมาก่อน สอดสีขาวก่อนค่ะ เพราะปลายริบบิ้นยาวไม่เท่ากันจะสอดยากนะคะ แล้วก็ตามด้วยกากเพชรค่ะ สอดเก็บขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรากด stop คลิปนะคะ สอดครบแล้วเราค่อยมาเจอกันนะคะ นี่นะคะ พอสอดครบทั้งแปดเส้นแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้เราตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยนะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลย แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ ใครที่ไม่ใส่กลีบเขียวก็ได้แล้ว น่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่าคลิปนี้แม่นิดจะพาใส่กลีบเขียวนะคะ ทุกคนเป็นกากเพชรหรือว่าเนื้อทรายธรรมดาก็ได้ค่ะ ทุกคนตัดความยาวของริบบิ้นที่ สิบสามเซนติเมตรนะคะ ความยาวของริบบิ้นที่ สิบสามเซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ ตัดมาแล้ว แปด เส้น ความยาวที่ สิบสี่เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สอดตามขึ้นไปเลยค่ะ แบบนี้นะ ให้กากเพชรอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้ ให้สามารถพับเก็บเข้าไปตรงนี้สอดได้อย่างนี้นะคะ ให้เหลือประมาณนี้เนาะ สอดไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ประมาณนี้นะเรียบร้อยค่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเรามาทำกลีบปทุมมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ แบบเดียวกันเลยค่ะ แบบนี้นะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะ สอดลงตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านนี้ เราค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เนี่ยให้ได้เป็นกลีบบัวปทุมมาสีเขียว อีกหนึ่งชั้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้น สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ในขั้นตอนถัดไปนะคะ สอดเก็บริบบิ้นถ้าเหลือเยอะนะคะ ถ้าเหลือเยอะเกินสามเซน แต่นี้จะสอดยากแล้วก็ตัดประมาณนี้ค่ะ ตัดแบบนี้ประมาณสามเซนติเมตร แล้วก็สอดเก็บขึ้นมาทั้งสองอันเลย อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นะ ไม่ตัดออกให้หมดก่อน เรียบร้อยค่ะทุกคน สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ ดอกบัวหฤหงส์ ขอบคุณแบบสวยๆจากน้องกฤษนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ